สวัสดีค่ะ เจอกับ Image Call เช่นเคยนะคะ สุธิดาภูลเอียดมารายงานตัวเช่นเคยค่ะ วันนี้ ยังคงอยู่ในเรื่องของการย่อลิงก์นะคะแบบ short URL นั่นเองค่ะ ทีนี้เจ้าตัวนี้ที่จะแนะนำเนี่ยจะแตกต่างกับ 2-3 ตัวที่เคยรีวิวมา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันพิเศษที่จะสร้างรายได้ให้กับเราไปด้วยนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราเข้าไปเว็บไซต์แล้วมันจะมีการ รอนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 ตรงนั้นแหละค่ะ อันนั้นก็คือค่าโฆษณา เพราะฉะนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Adfly นะคะ Adfly เป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูหน้าตา ให้คุณเข้าไปตัวนี้ค่ะ คือมันอ่านว่าไงไม่รู้เราอ่านว่า Adfly ก็แล้วกันนะ <laughs> นะ adf นะคะ .ly เนี่ยค่ะ เราเรียก Adfly Adfly นะคะ เป็นเจ้าผึ้งน้อยนี่แหละ สังเกตไหมเคยน่าจะเคยเห็นผ่านตามมาบ้างเวลาเราโหลดนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยค่ะ วิธีการล็อกอินสมัครสมาชิกก็ เนี่ยค่ะ เข้าไป sign up เข้าไปหาที่สมัครให้เรียบร้อยนะคะ Join now ก็ได้นะไปสมัคร แล้วเวลาล็อกอินเนี่ยสามารถล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน ล็อกอินปกติก็ได้ เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บ นะคะ จะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ หรือว่าผ่านอีเมลปกติก็ได้ สมมติว่าคุณสมัครเรียบร้อยแล้ว ข้อดีอย่างที่บอกไปค่ะว่าสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ การทำงานของมันก็คือเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราจะ เรา shortcut นะ short URL เนี่ย ได้แล้วเนี่ยเราก็เอาไอ้ short URL นั่นแหละไปวางที่ใดที่หนึ่งเมื่อมีคนคลิกเข้ามาผ่าน Adfly ของเราเนี่ยค่ะ ผ่าน URL ของเราเนี่ยค่ะ มันก็จะ รันโฆษณา 5 วินาที 5 4 3 2 1 ไอ้ช่วงนั้นแหละ เราก็จะได้ตังค์ด้วย แต่ว่าจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ ค่าคลิกแต่ละประเทศด้วย นะคะ ลองไปศึกษา Adfly ดูนะคะ ว่าแต่ทำไมช้าจังหรือว่าทำผิด อ๋อ password ผิด โอเค ถูกแล้วแหละ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนแป้นภาษา ประมาณนี้ คืออธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะคะ มีฟังก์ชันต่างๆมากมาย มีแค่พวกแคมเปญลงโฆษณาด้วย ให้ดูแบบวูบๆ <laughs> ให้ดูแบบวูบๆก็แล้วกันนะ มีแบบสามารถที่จะลงโฆษณาไปเพื่อคลิกอะค่ะ คือไอ้ที่ว่า 5 วิเนี่ย คือเราสามารถที่จะเอาลิงก์เพื่อสร้างรายได้กับตัวเอง หรือถ้าสร้างลิงก์เพื่อเกิด เขาเรียกอะไรนะสร้างโฆษณาสร้างไอ้5 4 3 2 1เนี่ยไอ้ช่วงระยะเวลา5วิตรงนั้นเนี่ยเราสามารถเอาโฆษณาเราไปโผล่ตรงนั้นได้เขาเรียกว่า pay per click ถ้าเกิดมีการคลิกเมื่อไหร่สมมติมีการคลิกลิงก์เนี้ยเมื่อไหร่แล้วมันนับถอยหลัง5 4 3 2 1เนี่ย โอเคเราได้ค่าคลิกละแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะลงโฆษณาในระยะเวลา5วิเนี่ยให้โฆษณาเราโผล่หน้าจอนั้นด้วยเนี่ยเรานั่นหมายถึงว่าเราจ้างเหมือนจ่ายเงินให้ AdFly เพื่อเอาโฆษณาเราไปลงเขาเรียกว่า pay per click นะคะลองไปศึกษาตรงนี้ดูแต่ทีนี้วันนี้ดิฉันสอนเรื่องของการ short URL เท่านั้นก็ไปเอา URL ของคุณมาค่ะ ใช้ตัวนี้หากินเหมือนเดิม นี่แล้วกัน นะคะเอาไปวางปั๊บ แล้วก็ กดตัวนี้ เอาละสิ ใช้ไม่ได้ ตัวไหนได้บ้าง ตัวนี้ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้แล้ว นะคะจากนั้นก็ copy แล้วก็เอาไปวาง สมมติเอาไปวางที่ไหนก็ได้ค่ะวางในต่อท้ายข้อความโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เข้าไปดู อันเนี้ยดูเห็นไหมคะเนี่ย ระหว่างที่ตรงนี้แหละ5 4 3 2 1ตรงเนี้ย5วิถ้าเกิดมีคนคลิกเข้าไปเราก็จะได้ค่าโฆษณาแล้วแต่ว่า จะมากจะน้อยจะแพงจะถูกหรือว่าอะไรเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพด้วยเดี๋ยวอันนี้ต้องไปศึกษากันแบบเจาะลึกนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะพอก่อนที่เราจะกด skip ad เนี่ย skip ad นะคะมันก็จะมีโฆษณาตรงนี้อยู่คุณอยากจะให้ตรงนี้เป็นโฆษณาของคุณหรือเปล่า อันนั้นก็เรียกว่า pay per click นะคะลงโฆษณาแบบ pay per click พอเขาคลิกลิงก์ปั๊บมันก็จะโชว์หน้า5 4 3 2 1ระหว่างนี้มีโฆษณาอื่นโผล่เข้ามาไอโฆษณาอื่นตรงนี้คุณอยากให้เป็นของคุณไหม นั่นก็ต้องไปศึกษาเรื่องของการลงโฆษณากับ AdFly นะคะอีกทีหนึ่งทีนี้สมมติว่าคุณเป็นคนอื่นก็ลอง skip ad ดู แล้วมันก็จะไปโผล่หน้าที่ดิฉันเอา URL มา short ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะไอตัวนี้ แค่นี้เองนะคะนี่คือ AdFly ลองไปฝึกเล่นดูก็แล้วกันใครงงใครตามไม่ทันพูดเร็วไปก็ ลองเข้าไปดู นะคะ เสียงดัง นะคะก็ลองเข้าไปเล่นดูกันอีกทีนี่คือจบละเรื่องของการ short URL แบบง่ายๆลองไปฝึกกันดูนะคะสวัสดีค่ะ